พ่อครัวสองคนวันนี้
น้ำน้ำน้ำ นี่ได้เฮ้ยนี่ไหม
ผัดเผ็ดหนู
โอ้
ลูกไผ่ลูกไผ่อันมาจากกันทางอัน
โอ้ยอ้ายมันคือแห้ง ผักกระเดา
สกลไหมมาอยู่บ้านไหม เขาเจ้าพาไปสอนกุ้งสอนซิ่วไปยังไงนี่มันบ่ได้น้ำหมูจ้าเสียไปซองเมืองหมอมีแต่งูฝากับงูอันนางเหียมาเต็มหมออยู่ นั่นละ มันเอาแต่งูมากินมันมาซุ่มผู้เฒ่าไปซองเมืองในห้องตายไหลตายไปเลยมา กินงูพะนะทั้งนั้น
มันครบ8 นาทีแล้วติ
ไหว เอา นั่งเต็มจอกล้องกันเลย เอาบอกให้เอาลูก
ไอ้มันนั่งเทิงเก้าอี้นั่น
เขาอยากย่างน้ำเนาะ สามวันนี่
ฟันใส่น้ำกันบ่
พันผิด หายน้อยๆวันนี้
ลุงหมอดฟันใส่น้ำกันนั่นนั่นอย่าเดมาไกลเอ้ยฟันขาเด็กน้อยใส่น้ำเสียน้อ
สับตะไคร่ตะไคร่หนีออกเบิด
ลุงหมอดจะฟันขาเด็กน้อยใส่เด้อนั่นเด้อ
ไหนล่ะ
ว้ายหนูหังน้อยอยู่ ฟันใส่นี่เอ้ย
เอ้า นักข้อสองขีดเลยแต่ตอนที่80ผู้ใหญ่ เนี่ยมันน้อยย้อนหยังบัด
อุ้มหยังนั่งอยู่หันละ
มาเอาเนจ้า มาเอาเนจ้า
หมอบ้านเป็นเนี่ย
สมัยนั้น2520มันยังมีหมอตำเมียอยู่มัน ทางจากแก้งคร้อไปโคกรุงไปแก้งคร้อเนี่ยมัน9 กิโลใช้เวลาเดินทางหลายชั่วโมง โรงพยาบาลก็บ่ทันเจริญ หมอตำเมียมา
น้องพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนสุกแล้วแม่ติ้งสิถ่ายให้เบิ่งใหม่สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เอาอัน
น้ำลายแตกเลย
สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
นั่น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  แกะแล้ว
เนี่ย โอ้ยแคบเลย
ตอนขอก็ไม่เอามาให้นะแต่ตอนนี้นั่งเฉยๆเอามาให้วะ นี่ของตาเหลืออยู่นี่ โม ฟังไง
มีฝาปิดปะ
ตาเหลืออยู่
บ่มีดิอ้าย
ไม่เอาเอาคืนอันนี้ตากินอันนี้
เลยยังหลับปิด
ไม่เอา
ก็ซื้อมาแต่บ่มีเลย เออนั่นล่ะ
ฟ้าหมอรุ่นพิเศษ
เดี๋ยวเราฟ้าหมอปิดครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะค่อยพอกันครับพี่น้องครับ12 นาทีเราพี่น้องเลย
โอ้ยเจ็บ
ดูกันยาวๆไปเลย
ลงไปโหลดเนาะ12กันเนาะ
ลงไปเลยแต่ฉันก็11เกือบ12เรื่อย
ว่าให้แล้วก็หัวเนี่ย ให้หัวก็บ่หัว
ออกไปบ่มีหัว
บอกว่าจะมันบ่มันนิ่งหัน แค่ไม่จำหมอจะไม่จับขาลูก ลบหลัง
สองเซียวแบ่งสมบัติ
น้องเจ้าเรื่องสมบัติโอ้ คือกันคือแปดก็มุกกันแท้
แบ่งสมบัติตัวผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดอันหนึ่งเลย
ตลกสาวหน่อยเมื่อโชว์มากครับพี่น้อง
ดูดิ
เอาสวัสดีค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับโอ้ยพ่อน้ำดอกเอิญพ่อน่ะ
ยิ่งกว่าพระเอกเกาหลีเลยค่ะ
วันนี้มิดแกนได้มายามวันนี้
รู้ไหมว่าใส่ชุดนี้แล้วร้อนแล้วตอนนี้
เอาร้อนแล้วนะคะแต่ว่า
บอกแล้วว่าจะไปไกลเพียงว่าพอ ผมบอกแล้วว่าจะไปไกลเพียง
เอาจริงๆ
อยากได้ครับ
ใส่แล้วอุ่นแบบร้อนเลยอ่ะ
โอ้โห คุณพ่อได้เสื้อเกาหลี
วันนี้สุดพยุทธ์กำลังจะลง
รู้ไหมซื้อมาราคาเท่าไหร่
เกาหลีเนี่ยมาจากญี่ปุ่น
ประเมินค่าไม่ได้
หมายถึงว่า
เขาแทบจะให้ฟรี
โอเคค่ะ
ประเมินค่า
มันเหมาะสมกับคุณพ่อมากเลยนะคะ มันลงตัวที่สุด
เขาแทบจะให้ฟรีนะ
ตัวที่สุด
ไป
อ้อมยังวะ
ไอ้ข่อย
อ้อมหนู
เอาคุณพ่อรถคันไหนมา
อันนี้เป็น
เอารถนี่เป็นขวนี่มารถเก๋งมา
เอารถ
เป็นที่เป็นขวดมันจะมี
รถเนี่ยนั้นพรบหมดตอนนี้ป๋าอำนาจกำลังดำเนินการให้อยู่
น้ำมันพืชแต่สูตรของพยุทธจะไม่มีน้ำมัน
พี่น้องมีแกนมา
สิว่ามีแก่นะคะคุณแม่
ของเขาจะมีน้ำปลาร้า
อยากอายกูอยากอายโคตรเขาตัว
พี่น้อง
ตั้งกันตรงนี้
พี่น้องคะหนูสั้นบ่ายหนูนอนไทยไปเลยค่ะ
ของพ่อมอดจะไม่มีปลาร้าไหม
มัน
สัมภาษณ์กันเลยพี่น้องมี
อันนี้มันพริกแกงมันพริกขั่ว
มาจากไหน
เหมือนกันแล้วก็ใช้พริกแกงเหมือนกัน
เขาเอาซื้อซะนี่
ว่านยวน
ถามว่าใช่สูตรเราไหมมันไม่ใช่สูตรเรา สูตรเราต้องตำพริกแกงแล้วตำหยาบ
น้ำเกี้ยง
แมนผัดพริกบัดนี้ผัดพริกสะก้อนผัดพริกแล้วค่อยเอาเครื่อง
มีดแก่น
โอ้คำหยาบแบบกูแบบมึงบ่
โอ้ย
อันนี้มันเป็นแบบ
ซื้อบ่ได้ไปไปบ่ได้
เอาวะ คำหยาบแบบกูแบบมึงบ่
ก็เลยบ่ได้ไปเป็นมิสแกนซะ
ไปน้ำลาไปน้ำ
เอาจะว่าหยาบหยาบแล้ว
เขาประกาศยากดีผู้ประกวดมิสแกรนด์นะพ่อเบิ่งเปิงลาไปจะเป็นป่ะ
เป็น
เป็นอยู่
พ่อต้องได้อยู่แล้ว
เป็นอยู่
เป็นยังว่าดีๆถ้ากูเตะปาก
เป็นตลก คือได้เลยโจไปหาเล่นตลกอยู่ไหม
มาแบบนั้นจะ
ไปสมัครซื้อวางเลยน่ะล่ะ
ชื่อจากของเลยเดี๋ยวแม่
เอาซื้อกับอีหลีกับของเลยจิ
บอมแปมอธิบร
ค่ะ
ยังบ่แล้วยังบ่แล้ว
ก็ซื้อกับมวนอยู่แล้วเนาะ
ไม่
มันบ่แม่นสูตรเฮาเฮ้ยเฮาเว้าซื่อซะ
สูตรเฮาจะได้ความหวานจากหอมต้น
อย่ามาเนี่ยใส่กันสิ
ปีหน้าลงไหมค่ะ ปีนี้เส้นไปเกิน
ปีนี้เสียละไปเลยสิลูก
เสียละเลยเสียละเลยค่ะ
เมื่อเสียหลายจะได้พอ
ปีนี้เป็นมิสนะไม่อาบไปก่อนนะคะ
มิดยัง
น้ำบ่อาบ
ปีนี้เป็นมิตรใช่ไหม
มิสซิลี ว่าไม่ชินกับรถคันนี้เลยค่ะคุณพ่อ
ทำไม มันก็ไม่ชินดิทางนี้ก็ไม่ชินเหมือนกัน
อันนี้คืออะไรคือน้ำตาลใช่ไหม
ใช่ผสมนิดหน่อย
มันเป็นสูตรไทยกับสูตรไทย
สุกแล้วพี่น้องใกล้สุกแล้ว
แต่สูตรของพ่อยุทธก็จะเป็นสูตรปลาร้าแล้วปอมแปมลองมาชิมดูว่าสูตร ของพ่อมอดกับพ่อยุทธจะเป็นยังไง
บ่อันนี้เขาบ่นั่นเลยเขาบอกเลยว่ามันไม่ใช่สูตรเรา
ใช่ตามมี
อันนี้มันเป็นพริกแกง มันไม่ใช่พริกขั่ว ถ้าพริกขั่วมันต้องพริกตำเองโขลกเองตำหยาบ
ก็นี่ไงตำหยาบ
ก็ดูดิ มันใช่ขัวหนูที่ไหนเนี่ยมันใช่ขัวหนูไหมนี่
แกงเผ็ด
มันเป็นแกงผิดหนูไปแล้วเนี่ย
สีพริกแกงเจ้าเนี่ยพอแดงใจไว้
ใส่เบิดถุงเนาะ
มันบ่แม่นไหมมันบ่แม่น
เจ้าเส้นหลาย
พอหยุดก็บ่หมดเป็นแฝดกันบ่
แฟด
แฝดแบบใด
คนละฝา
ตายแล้วเฮ็ดจังไดวะ
มันแสบเฮ้ยว่าแต่มันแสบเพี้ยน
นั่นขัวหนูคือเป็นน้ำยากระปุ้นละสิวะเนี่ยแดงใจไว้เอากะทิใส่เลย เป็นน้ำยากระปุ้นแล้ว
วิบอกว่าไปทั่วแท้
เป็นน้ำยากระปุ้นเลย
นี่คือแกงดีค่ะพ่อหน้าพ่อหน้า
แล้วแบ่งให้เอาไปครึ่งหนึ่งเราของเราครึ่งหนึ่ง
เอ้า
เป็นออมไปเลยบ่
พระสององค์น่ะมาแต่ไส
โอ้โห เดี๋ยวสีว่าวางสีจะสั่นเด้
เดี๋ยวนี้เฮายอมแพ้
สวยดินี่
เฮายอมแพ้เฮาบ่แข่ง
บ่ได้ว่าแข่งได้เฮาเสียได้กิน
อีหลีเพราะว่ามันผิดสูตรเฮาแล้ว
เอาว่าเทียน
เอาเลย
หนูให้ฉันเลี้ยงนกกันนะ
เอาสีสูตรเฮาให้เบิ่งซะดิ
เฮาบอกซื่อๆว่ามันเป็นสูตรเฮาแล้ว
อันนั้นพระจะสันเหรอ
แม่น
โอ้
ได้ยินข่าวว่าสิขัวหนูให้ฉันเลี้ยงแล้วมานั่งถ่ายนี่ละว่าไหนสิเลี้ยวนี่
โอ้ เป็นยังคือว่าเขาไปหาเอาในบ้าน
เพราะว่ากินสูตรพ่อมอดเนี่ยได้กินมาดูแล้วสูตรนั่นก็กินมาดูแล้ว
วัดสายบ้านตู้วัดป่า
มาเอา
ลองกินสูตรเขาเบิ้งไหมเพื่อน
ถ่ายคลิปอยู่นี่
ขันตัวว่าแซ่บเขาก็จะได้บอกสูตรไป เออวันนี้เด้อคือสูตรหมูเฮาอันนี้คือสูตรเฮาเวลาไปกินน่ะ
ไม่ได้แซ่บว่ะ
แต่ว่าสูตรเราจะใส่ปลาร้านะเพื่อนเราจะใส่น้ำปลาร้า
เอาแบบนั้นหาลูก
แต่เอามามันบ่เป็นขัวหนูมันเป็นออมผสมขัวหนู
เอาอีกว่าหูเอาอีกแค่
มันไม่ผ่านไหม
พี่น้องสำหรับคลิปนี้สำหรับนี้ก่อนเด้อค่ะคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
เอ๊ะมันก็สีได้